ยายก็แกะปลาทูเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายสิลาบปลาทูเนาะค่ะ ผักก็เตรียมไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เครื่องลาบเนาะค่ะ นี่จ้ะ ข้าวคั่วก็คั่วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายสิลงมือลาบปลาทูเนาะ มื้อนี้กินแซ่บๆ จ้า ยายสิลงมือลาบปลาทูเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ที่ยายนาบกระทะไว้ ยายก็มาแกะเนาะค่ะ ยายใส่พริกสดเนาะค่ะเนาะ 2 เม็ดค่ะ อันนี้หอมแขกค่ะ บีบมะนาวไว้เนาะค่ะเนาะ มะนาวสองชิ้น ยายสิใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ โอ้ย แสบมือ ยายมีแผล โดนมะนาวเข้าไป ค่ะ น้ำปลานิดหน่อยเนาะค่ะ ข้าวคั่วเนาะค่ะ มักหลายก็ใส่หลายเนาะค่ะเนาะ จ้ะ นี่จ้า ยายก็สิใส่ผักชีใบเลื่อย ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ผักชีจีนลงไปเนาะค่ะ ลาบปลาทูเรียบร้อยแล้ว ตามหลักปลาทูมันก็นัวในโตอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ยายก็จึงได้ใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่ง ผงนัวไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ยายสิจัดลงจาน ผักยายก็เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะ ก็มีมะเขือพวง แตงกวาค่ะ ผักกาดขาวเนาะค่ะ จ้า เรียบร้อยแล้ว มาเด้อค่ะเด้อ มากินลาบปลาทูกับยายมื้อนี้ แซ่บๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว มาชมใกล้ๆ กันเนาะค่ะเนาะ ลาบปลาทู ลาบ นี่จ้า ลาบปลาทูเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แกล้มผักเนาะค่ะ มะเขือพวงเนาะค่ะเนาะ แตงกวา ผักกาดขาวเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดยายก็ใส่พริกเป็นเม็ดลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน ลาบปลาทูมื้อนี้ค่ะ เรียบร้อยพร้อมกินเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวผุยคักๆ เนาะค่ะ จ้ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ยายลีชาแนลแหน่เด้อ มื้อนี้ยายกะขอเสนอลาบปลาทูค่ะ ลาบปลาทูนึ่งเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ หน้าตาลาบปลาทู